จะตีกลับมาอยู่ <laughs> โอ้ฝนแห้งเลยครับนี่เอาลองมาหาใส่ลองเบิ่งครับบ่ใส่หลายหลังดอก ใส่ให้ขามันย่อน น้ำอยู่อุ้ยโอ้ยแห้งเติบอยู่ โอ้โหนี่ดิโอ้มันถอนแล้วตัวน่ะ
โอ้ยจมจมจม
ใส่ใส่ใส่เบิ่งเนี่ย
เดี๋ยวพอเห็น
โอ้
อยู่อีกบ่น้อย
โอ้ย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  โอ้ยบักใหญ่บ้าทำขึ้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวปืดบุโลเกือบแล้วตัวนี้ สวัสดีครับผมเตยจากช่องบ้านนอกครับ วันนี้พามาหาปักเบ็ดเหยื่อเขียดนะครับ อ่าเบ็ดนี่ผมเอามาคัดเอา ไม่ได้ใส่เบ็ดโดนแล้วครับกะเบ็ดขึ้นสนิมหมดแล้ว ก็เลยมาคัดเอาตัวคมเนาะเหยื่อเขาก็เป็นเหยื่อเขียดครับ ที่แรกว่าจะบ่มาดอกมื้อนี้เบิ่งฝนเนี่ยแต่ว่ามันกลายหัวไปแล้วครับอันนั้นมันหอกตะกายผมไปเด้ที่แรกมันอยู่เทิงหัวเนี่ยแต่ว่าก็ยังมีเมฆหลายอยู่ บ่ฮู้ว่าสิตกบ่ อยู่หัวเฮานี่ อืมส่งจะตีกลับมาอยู่ โอ้ฝนแห้งเลยครับนี่เอาลองมาหาใส่ลองเบิ่งครับบ่ใส่หลายหลังดอกยานฝนตกค่ำเนาะนี่ผมจะย้ายไปน้ำตรง ห้องแห้งห้องหน้าห้องหกนี่แหละครับ หญ้าหกบ่จำเป็นต้อง ปักแน่นดอกมันบ่ไปใส่ดอก ปักพอให้มันได้ระดับก็พอ คือเราพยายามให้เขียดหย่อนขาลงไปหรือลงไปเครื่องตัวก็ได้แต่ว่านี่ผมเพื่อน้ำขึ้นเนาะน้ำขึ้นเรื่อยๆครับเอาหย่อนแต่ขาก็ได้มันก็จะตีงน้ำตึกตึกตึกอยู่คือเก่ามันแหละเนาะ
ย้ายมาอีกหมายหนึ่งครับ หมายแรกใส่ได้บ่หลายหลังมันค่อนข้างรกนะก็เลยมาอีกหมายหนึ่งหมายนี้โล่งเติบอยู่ครับอยู่ติดทางเลย น้ำกำลังดันขึ้นมาสูงจากห้วยเลยครับฝนก็เริ่มตกแล้วครับตอนนี้เริ่มรินๆแล้วล่ะ ไอ้ใส่อีกบ่หลายหลังดอกครับอีกจักสิบหลังเนาะมื้อนี้เราเขียดบ่หลายใส่เบ็ดประมาณซาวกว่าหลังนี่แหละนะครับ แล้วใส่เสร็จก็จะย่างเช็กเบิ่งเหยื่อนำพ่ออยู่ดอกเนาะพ่อก็ท่าอยู่ห้วยพู้นครับ พ่อมาเบิ่งน้ำน้ำห้วยกำลังล้นนะครับ
นี่ใส่ให้ขามันหย่อน น้ำอยู่จักหน่อยนี่แหละครับ น้ำมันขึ้นมาก็จะท่วมเอวพอดีเนาะ ประมาณนี้ <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็จะ วิดน้ำมื้ออื่นเพราะว่าน้ำขึ้นเรื่อยๆครับขึ้นเร็วพร้อมโอ้เอาตะขามันจุ่มไว้ส่ำนี้แหละ เอามา
ปวดขาแม่งเอ้ย
บ่ได้ใส่อีหลีว่ะเด้ใส่อยู่
บ่ดิ้น
ปานกบเลย
ตายตัวนี้
บ่ตาย
ตายแล้วโอ้บ่ตาย
โอ้มันบ่คันดินเสือกเมื่อย
ปลาแหบไปเลย
<laughs> น้ำดันขึ้นเรื่อยๆต้องใส่สูงๆไว้ หุยหุยเอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยอุ้ยแห้งเติบอยู่ โอ้ขอครับ โอ้อ้วนตุ๊บเลย สิเลิกบ่นี่โอ้บ่เลิกบ่ได้พ่อ
บ่เลิกปานใดเลย
ลากขึ้นลากขึ้น
อ่ะจังได๋ล่ะ
ลากขึ้นฟังไปแล้วโอ้เขาบ่มีฟังปานใด เครื่องโลเลยครับตัวนี้ เครื่องโลสามขีดสี่ขีดนี่ละ เอาเอามันบ่คันหอดฟังเออฟังแล้วล่ะ <laughs> คุบข้อรถ เอออ้วนตุ๊บ
อืม
อือ ถือว่างามเติบอยู่ครับใส่นี่ หนึ่งแต้ม
อืม
เดี๋ยวเขียด ขันกินก็กินตับคอนี่แหละ กับปลาดุก
ตัวเยอะ
วงเวียนลงมายังบ่ป่านนี้เลย อืม ขั้นเบ็ดบ่เห็น บ่เห็นอยู่ จมน้ำ อืมคือเก่ามันนี่แหละ
รอบกลางคืนได้ปลามาตัวเดียวครับ แต่ว่ามันก็บ่ทันได้ฮอดเวลากินมันดอก เรายามตั้งแต่ วันวันโพดเนาะ ก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยมาลุ้นเที่ยเดียวนะครับ ถ้าน้ำมันบ่ท่วมเขียดมันก็น่าจะได้ลุ้นอยู่ดอกครับ
เอ้า
ฮะ เป็นมุมเบ็ดในช่วงเช้าครับขึ้นกับประมาณปานใดนะครับแต่ว่าแก ถืออยู่ดอกนะ รับเช้าเป็นในน้ำท่วมเบ็ดโอ้มันหลุดอยู่ต้นนะ หล่อนอยู่ต้นนี่
ไปซิวแล้วหล่อนนะ
ตัวหล่อนดีคักอยู่ครับปลาคอตัวน้อยบ่หู แหบตบบาดเดียวก็หล่อนนั่นแหละ
น้ำขึ้นเด้จักปลายังแน่ละ
<laughs> น้ำท่วมเบิด
บ่บ่ มาหลังหน้า จะน้ำ
บ่ได้พาดอุ้มดิมอยู่
โอ้ นอนเบิด หัวบ่
โอ้บ่กินยามมื้อคืนดอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำงานมันมีปลาใหญ่กิน
ปล่อย
ไป
ทำงานในเบิดขึ้นแล้ว เศร้าปล่อยไป ขั้นหายดินั่น หุ่นละขั้นในมุมหุ่น
เนี่ย เอ๊ะ
หุ่นขั้นในมุมหุ่นไหม
เอ๊ะ
หุ่น
เอาไตวะ ก็ไม่เห็น
เสียดินั่น
เอา เดี๋ยว เย็น เดี๋ยวก่อน อู้จมจมจม
เสีย
นี่นี่นี่
โอ้นี่ดิโอ้มันถอนแล้วตัวน่ะ
อยู่บ่มีตัวบ่ อู้มีตัวมีตัว ดิ้นอยู่ดิ้น
โอ้ดินอยู่พุ่นโอ้มันดูดไปแล้ววะคือดินไปทางไกลแท้
ดิ้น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 อยู่ มันงูวะ
งูยังไงจริง อุ้ย ไงอยู่ งาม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 โอ้ยสำนีกับขั้นถอนเนาะ
เออ
ว่าอยู่ขั้นหายเลยครับ
ขั้นถอนย้อน อย่างว่า
ปักบนแน่น
ปักบ่แน่นบ่
ปวดรถ โอ้ถือเขาจุดสำคัญเยอะ แต่สำนีกันแล้วงามหรอวะ
งามนะปลาซั่น มัน ใส่แก่คนอยู่น้องทุ่งใหญ่ทำนี่โว้ยไผ่
มันหลุดอยู่
รุดแล้ว นั่นเข้ามายามตะเวนก็บ่กิน โอ้ยจมจมจม
ใส่ใส่ใส่พวกเนี่ย
เก็บบ่เห็น
โอ้
อยู่อีกวะเนาะเนาะ
ปาดโถ
โอ้
โอ้ยอยู่
อยู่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 
โอ้ยแห้งแท้
โอ้แห้งเถอะวะเพิ่นนี่ ของยา เอ๊ะตัวอยู่ อยู่เด้อหลาย
ปาดคือพันคักแท้
ปาดตัว
ถือตัวมันไป
พันแห้งเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ย
โอ้ย
ปาดหางบ่
หางมัน
หางหรือหัว
หาง เดี๋ยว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 
ปาดดำคือเรือ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ปืดบุโลกเกือบแล้วตัวนี้ เอาต้นไม้อีกก่อนเนาะ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เลิกบ่นี่
โอ้โห
อุ้ยบ่เลิกบ่ได้บ่เลิกบ่ได้ โคกขึ้นโคก
หาบ่ขึ้นบ่มีบ่
ขึ้นโคกขึ้นโคก
โอ้ยปากสีกแล้ว
ได้บ่กำกำ
ปากสีกแล้ว
กำข้อได้บ่เป็นหยังดอกเอา อู้สวยๆเลยครับ
ปากสีกแล้ว
มาแล้วเหยื่อเขียนตรงสิ
อืม โอ้ยมาสาจังหน่อยหนึ่งเรียบร้อยเลย สีกแล้ว
อืม อืมเรียบร้อย
อืม แปดขีด แปดแปดขีดดิบมับเนาะ
<laughs> จมลิฟต์เลยแล้ว
เนี่ย ดีใจเด้ปลาน้ำแกงนี่ถือหน่อยแต่กูมาแต่ใส่แล้วเข้าออกแล้ว
ว่าแต่น้ำหลายๆบ่มีปลากินมันก็กินอยู่เนาะ อืม โอ้ยน้ำท่วมคักท่วมแน่ <laughs> อันเบ็ดจมนี่บางเที่ยหาบ่เห็นเลย
ว่ายว่ากี้นี่ครับบ่จักจุดมันบ่นั่นแหละ
ไปเลยไปเลย อืม มันเป็นทางเดะครับนี่แต่ว่ามันนั่นท่วมแล้ว
อ่า เออ
อื้อเนาะตั้งเทเลเทเลทางนั้น ปลากินแต่มุมนี้บ่วะ
มันเนี่ยมันมาสุดอยู่นี่ไปทางไหน
เคยถืกอยู่ประจำนะมุมนี้เนาะ แต่ยามใดก็กินเพราะว่ามันอยู่ใกล้อั่น แหล่งอาศัยมัน บ่มีบ่มี
โอ้ยบ่เคยเห็นห้อย
ใส่ห่างกันเติบอยู่ มีแต่ดินตามตามไป
นี่ห้อย
โอ้ เขียดตายน้ำ ปลาสองตัวครับแถบนี้เหลืออีกหมองนึงนะที่เราใส่ไป เดี๋ยวไป ไปรุ่นเบิ่งอีกหมองนึงครับ ใส่ไว้อยู่นั่นก็จะประมาณสิบกว่าหลังนี่ละ
เนี่ย อ่ามันบ่ทันได้ถึงเวลากิน
งามนี่แหละ
มันได้รู้เลย
รุดวะ
ไปอยู่
เออ เฮ้ย เฮ้ยน้ำเสนียน
แม่นบ่
คิดว่านะ
เป็นเฮ็ดหยังวะ
มันมีขั้นอยู่แล้วอยู่นั่น คันว่ามันเขียดดิน
ปลาที่ดินไฟโอ้ปลาปลา
ปลาบ่
ปลาปลา
ไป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 
ปลาเข้ามา โอ้ ห่วงแห้งเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งขั้นนี่
แห้งอยู่แห้งอยู่
อยู่ไส
นี่
โอ้มาไปเลยไปเลย อ๋อโถ่ ขั้นจมเลย ดินอยู่ตรงใดนี่ครับ โอ้สภาพขั้น อยู่บนนั่นนี่
ดี
อุ้ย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  อุ้ยบักใหญ่เลยนี่เอาขึ้นไป
ไปไปไป
อุ้ยสามสามตัวนั้นบ่นี่ ตัวอ้วนกว่าโอ้ยน้อยกว่าตัวนั้นอยู่ ตัวหางอ้วน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กินเลิกอยู่
อ๋อจำข้อครับจำข้อโอ้เกือบขาดว่ะ
เกือบขาดแล้ว
ไงไงไงไปขาดได้ด้วยนั่น อ๋อหนึ่งแต้มครับ ป้าโถเหยื่อเขียดบ่ได้หลายแต่ว่าได้ตัวใหญ่นะ
โอ้ยตัวน้อยก็บ่กล้ากินแล้ว
<laughs> ตัวน้อยบ่กินเลย
อายกินเว้ย คำใหญ่
อ๋อมันมัน
เดี๋ยวไป
อุ้ยปลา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  ปลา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 
อืมงามอยู่
เฮ้ย
นี่
โอ้จะจะตายแล้ว อ๋อหนึ่งแต้มครับ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่บ่กล้ากินจังวะ
ปลาผอมขั้นนี้ มิดจัดเลย จำรีบ อ๋อ <laughs> ตัวนี้คือตัวน้อยอยู่เขียดน้อยใส่บ่
อืม ตัวนี้มัก คำใหญ่แฮ่งดีว่าซั่น ใส่เลย
โอ้ยข้านี่หลุด
โอ้ยเกือบหลุดเกือบ
ปันจำริบเลย
ร่อนขั้นรอแหละ แสดงว่าจะป่าใหญ่อยู่นี่
เนาะ ตามสีหลังครับอยู่นี่ นี่ใส่มือ หลุดหล่อนเบิด
ขั้นไหนมันกินเงี้ยหล่อน มันขั้นหลุมๆนอนๆ
สวบตบบาทหนึ่งว่าถือเบ็ดบ่ฮะ หรือมันถืออยู่แต่ว่าหลุด
มันเบ็ดบ่ดีเบ็ดบ่คมจัด เงี้ยอะอำเนาะ
ดิ้นอยู่บางตัวก็เลย โอ้มันจะกินพุ่นแถวแถวแถบตื้นๆเนาะ
พูดแหม่แซงเทิงพุ่นแหม่
เออมันก็บ่มีเออให้นั่นพี่กายเต้ไปใส่ร่องเบิ่งนั่นได้เบิดทุกหลังเลยแหมใส่สี่หลังก็กินสี่หลัง
ครับพุ่นน่ะเราขอบเทิงพุ่น
นั่นละย่างเข้าไปเส้นนั้นได้การเลย
บ่ได้ไปใส่บ่
บ่แล้วเย็นเบ็ดเบิดแล้วดินี่
ยืนท้ายแล้วหมู่บ้านนี่รถบ่ติด เบิดน้ำมันไปเลย พอเดาเลย บอกเงี้ยมันนี่
อืม
รุดตัวนี้ก็ได้
เบิดละ สองหลังสุดท้ายทางนั้น เอ้าปลานิล <laughs> ปลาสี่ตัวนะครับ ตัวใหญ่สองสาม ตัวน้อยตัวหนึ่ง เราก็ถือว่าหมานอยู่ดอก ส่ำนี้นะครับ
มันมัน
เพราะว่ามันเป็นน้ำใหม่เราก็บ่ทันได้รู้จุดปานใดดอก ปลามันจะกินหม้องใดใส่ใหญ่ๆทิ่มไปซื่อ
โอ้ ยกนี้ขึ้นละ
สองหลังข้างหน้าพู้นครับอะ พอเบิ่งแหน่ ปลา โอ้ ส่ำนี้ก็
สวยสวย
สุดยอดแล้วไปปิ้งปิ้ง ปิ้งกินสวย
กินสวยเฮา มีหมูเท่ากันเด้อจะได้เขาเด้อ
เอา เอาบักพริกมีเท่านี้ว่ะ โอ้ เราบ่มีแนว ตกมันแล้ว
นั่นออกบ่ มันบ่ขึ้นมา
มันบ่ลงได้ดอกกระเดียงหั่นน่ะอย่า เอามากินข้าวก่อนเด้อ
ไก่เริ่มป้อนแล้ว เริ่มเห็นปลาดีปลาว่องแล้วแสดงว่าปลาเริ่มขึ้นแล้ว
โอ้โหเฮาจะเปิดสิมาซองมึงเฮาเด้
อืม
มา
มามามากินข้าวกินข้าวจ้า มาเด้อ
มาครับมากินข้าวเที่ยงน้ำกันต้มปลาตินี่
อ้อมป่า
ความก็ตัวใหญ่แท้
อ้อมตัวใหญ่เนาะมึงใส่มาเถอะ
อืม เป็นหอดไทยอุบลเนาะใส่ปลานี่ มา คักแท้ <laughs> อืม อืม สุดท้ายมั้ย
เผ็ดบ่นี่
อืม อืมน้ำเขาลูกเนาะ เอามาเนาะ นะ นั่นนั่นนะแป๊บนึง
มันเผ็ดยังไงลูกเอ้ย
เราก็ดูดดูดออกดูดิ พ่อยกบนที่ไหน
อืม